ครับพบกับรายการสบายสบายสไตล์ครูLampardครับผม วันนี้นะครับ ผมครูLampardก็จะมาสอนทักษะหรือว่า basic นะครับ การถีบครับการถีบตรงนะครับ วันนี้การถีบตรงซ้ายขวานะครับบางคนถามว่าการถีบตรงเนี่ย ถีบยังไงลักษณะยังไงให้เร็วและแรงครับ แต่ว่าการถีบแบบสบายสบายสไตล์ครูLampardเนี่ยจะใช้การ เหวี่ยงเหวี่ยงมือแล้วก็สะโพกครับผมอ่าเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคแรงแต่การมวยก่อนนะครับเดี๋ยวยืนตัวตรงครับผมระยะหัวไหล่ก้าวขาที่ระดับออกไปอ่าหลังจากนั้นครับ อากาศมวยขึ้นนะจะใช้การเหวี่ยงจากมือครับน้ำหนักออกมา ที่สะโพกและการเหวี่ยงแรงแรงอยู่ที่การเหวี่ยงครับผมดูนะครับหนึ่งปึ๊บมาสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเราใช้ปลายเท้าครับจิกเข้าไปครับน้ำหนักออกมาจากสะโพกนะเราใช้การยกก่อนครับยกขาขึ้นเหมือนงูครับมันจะยกขึ้นฉกนะครับยกขึ้นมายกมาครับมันก็จะฉกเข้าไปครับใช้ปลายเท้าจิกเข้าไปครับน้ำหนักออกมาจากการเหวี่ยงและ สะโพกนะครับนะครับดูนะดูดูที่ซ้ายด้านหน้านะครับยกก่อนครับวิ่งจึ๊กออกนะครับสะโพกและการเหวี่ยงก็จึ๊กอ่า ขวาครับยกจึ๊กเหวี่ยงนะการมวยแต่ไม่ว่าขึ้นตรงไหนลงตรงนั้นแรงแรงอยู่ที่การเหวี่ยงและสะโพกครับโอเควันหลังจากนั้นเราฝึกจนคล่องแคล่วแล้วใช่ไหมเราก็ไปฝึกกับอุปกรณ์อ่าโดยเป็นวันนี้คุณLampardจะมาฝึกกับ การถีบกระสอบนะครับอ่ามาดูกันเลยดูครับการมวยนะครับถีบทั้งเท้าหน้าก่อนครับไปเท้าจิกครับยกขึ้นเหมือนงูครับโฉกยกขึ้นมาครับเฮ้ยโฉกยกมา ยกปั๊บยก นะแล้วใช้การเหยียบอ่าสร้างสร้างจังหวะครับยกปั๊บ ถีบเห็นไหมครับสร้างจังหวะให้ได้เพราะว่าคู่สู้เหมือนจินตนาการเหมือนคู่ต่อสู้เข้ามาเราก็ยืนใช่ไหมพอคู่ต่อสู้เข้ามาปั๊บเราเห็นไหมครับก็ถีบด้วยปลายเท้าอ่าปั๊บยกปั๊บ เห็นไหมเร็วมาเร็วแรงแรงที่การเหวี่ยงครับแบบสบายสบายสไตล์คุณผ่านนะครับปั๊บยกมาปั๊บถีบนะครับปลายเท้าจิกและเหวี่ยงอ่าต่อไปเป็นถีบเท้าขวานะครับ ทักษะการถีบตรงดูนะครับ คุณสามารถสร้างจังหวะให้ได้ปั๊บยกขึ้นมาขึ้นเห็นไหม เร็วไปเร็วแรงแรงอยู่ที่การเหวี่ยงและ สะโพกของเรานะครับจึ๊กออกมาสร้างจังหวะให้ได้นะพอปั๊บจินตนาการคู่ต่อสู้เข้ามาปั๊บ นะครับ จำไว้ว่าขึ้นตรงไหนลงตรงนั้นครับผมทำไมขึ้นตรงไหนลงตรงนั้นเพราะว่า ให้เราเตรียมพร้อมในการใช้อาวุธนะครับผมพอเราก็ลงปั๊บลงที่เดิมนะเตรียมเตะต่อยเตะถีบได้ทุกอย่างครับในการใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยแต่แบบ บายสไตล์ครูLampardนี้ ขึ้นตรงไหนลงตรงนั้นนะครับในการถีบดูนะครับปั๊บลงมาปั๊บถีบเห็นไหม พร้อมเตะพร้อมต่อยคู่ต่อสู้เหมือนคู่ต่อสู้เข้ามาเนี่ยเราสามารถป้องกันตัวได้นะยืนรอจังหวะนะครับรอปั๊บปึ๊บปั๊บแรงมาแล้วถีบครับ นะครับ เร็วไม่เร็วแรงไม่แรงอยู่ที่การเหวี่ยงเพราะหลังจากนั้นเราก็ฝึก basic พื้นฐานหรือว่านำไปเป็นการออกกำลังกายได้นะครับดูนะครับให้ต่อเนื่องครับเป็นจังหวะครับสร้างจังหวะให้ได้เริ่มจากเบาๆก่อนครับจับจังหวะให้ได้จึ๊บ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 อ่าพอเราจับจังหวะให้ได้แล้วครับเพิ่มความเร็วขึ้นไปครับ หกสองหนึ่งห้าสังเกตการเหวี่ยงครับหกเจ็ดแปดเก้า เอ็ดสองสามง่ายครับง่ายๆแบบสบายๆสไตล์ครูLampardครับวันนี้ ครูLampardก็มาสอนทักษะหรือว่า basic การถีบตรงนะครับหวังว่าทุกคนคงไปฝึกหัดได้นะครับจำได้ว่าเร็ว หรือไม่เร็วแรงไม่แรงอยู่ที่การเหวี่ยงนะครับ <laughs> จำไว้ขึ้นตรงไหนลงตรงนั้นเอาไปฝึกหัดนะครับตึงตึงตึงโอเค สำหรับวันนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ในการฝึกหัดและเรียนรู้ศิลปะแม่ไทยมวยไทยในการถีบตรงนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมครับเป็นผู้สนับสนุนครูLampardโดยการอุดหนุนสินค้า ใน TikTok ครับในตะกร้า TikTok สามารถไปค้นหาได้ครับต้องการสินค้าแบบไหนไปดูได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับที่รับชม